งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวณิพร ศิลปศาสตร์ ตำแหน่งครู ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ในวาระจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ค่ะ ก็ขอนำเรียนประวัติ การทำงาน ดังนี้ ประวัติส่วนตัว สมรสกับนายสุรพันธ์ศิลปศาสตร์ มีบุตรธิดาสองคน เป็นชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน ประวัติด้านการศึกษา เป็นคน บ้านทุ่งเทิงโดยกำเนิด จบระดับประถมศึกษา ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเทิง จบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ซึ่งเป็นนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียน เรียนในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีความประทับใจมาก เป็นนักเรียนรุ่นบุกเบิก มีความผูกพันกับ สถาบันครู ผู้บริหารมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นนักเรียน และได้มีโอกาส ได้เรียนในสายวิชาอาชีพครู ที่วิทยาลัยครูสกลนคร ระดับ ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปกศสูง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เรียนหลักสูตรสองปี จบอนุปริญญา สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ และสอบบรรจุ รับราชการครูในตำแหน่ง ครูสองระดับสอง เงินเดือน สองพันสองร้อยห้า บาท ที่โรงเรียนคำไฮใหญ่พิทยาคม หรือโรงเรียน หกสิบ พรรษา วิทยาคม ในปัจจุบัน ซึ่งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน รวมรับราชการทั้งสิ้น สามสิบเก้า ปีเศษ มีความประทับใจ ในการ ทำงานในการพัฒนา ตนพัฒนางานและพัฒนาอาชีพ มีเป้าหมายที่ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุผล พัฒนาลูกศิษย์มาอย่างต่อเนื่อง ด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้ทำงาน มีความประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติ ตามควรแก่กรณี เช่นรางวัล ครูสอนดี รางวัล ครุสดุดี ในระดับสภา ขอโทษค่ะ ในระดับครุสภา หรือระดับประเทศ เป็นขวัญกำลังใจให้พัฒนางานมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่รับราชการก็ได้พัฒนาตนเองทางด้านการศึกษา จากที่จบอนุปริญญา ก็ได้เรียนต่อขณะ ปฏิบัติงานเป็นการเรียนทางไกล จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในหลักสูตรปริญญาตรี สาขาวิชาเอก คณิตศาสตร์ สาขามัธยม จบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และเรียนต่อปริญญาโท สาขาวิจัยและประเมินผลการศึกษา ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อีกสาขาหนึ่ง ก็เป็นระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนร่วมงานผู้บริหารและ บิดามารดา ที่เกื้อหนุนให้ข้าพเจ้า ได้มีพลังแรงใจแรงกาย ศึกษาเรียนรู้ ประสบความสำเร็จ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
นักเรียน ที่รักยิ่งทุกคน เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ครูมีความรู้สึก ดีใจและภาคภูมิใจในอาชีพรับราชการของตนเองนะคะ ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี สี่ เดือน สิบสาม วัน ณ โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี คุณครูเริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปี บรรจุในตำแหน่ง วิชาเอกเกษตรศาสตร์ ปกสสูง วิชาเอกเกษตรศาสตร์นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ครูนะคะ ได้ตั้งใจและมุ่งมั่นในการทำงานสอนนักเรียน ที่เป็นลูกศิษย์ ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัย มีความวิริยะอุตสาหะ เสียสละ มีเมตตาต่อศิษย์ เอื้ออาทรช่วยเหลือแบ่งปันตามโอกาสต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ตลอดจน ลูกศิษย์นะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูก็มีลูกศิษย์ สี่สิบ รุ่นด้วยกัน รุ่นสุดท้ายก็คือรุ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในโอกาสวันเกษียณในปีนี้ ครูขอฝากข้อคิดสำหรับนักเรียนรุ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า นักเรียนรุ่นนี้จะเป็นนักเรียนที่เราเจอวิกฤตหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ผ่านมาสองปี เราไม่ได้เรียนในชั้นเรียน ต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน บางทีก็เรียน on hand หรือเรียน onsite สลับวัน นะคะ ต้องปฏิบัติตัว ใหม่สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่างล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ นะคะ ตลอดจนช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานี้นักเรียนรุ่นนี้จะ โรงเรียนก็จะปิดปิดเปิดเปิดตามสถานการณ์ ข้อคิดที่สำคัญสำหรับนักเรียน อยากให้ได้ตระหนัก ก็คือ ให้ใช้ชีวิต อย่างมีสติปัญญา ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา ต้องละเอียดรอบคอบเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา นักเรียนทุกคนต้องรู้จักปรับตัวเรียนรู้ที่จะมีชีวิตรอด จาก โรคร้าย ภัยธรรมชาติภัยสงครามตลอดจนภัยความยากจน และกระทั่งสถานการณ์เศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดเรื่องนี้อยากฝากนักเรียนรุ่นปัจจุบันให้ได้ตระหนักด้วยว่า ให้ใช้ชีวิต อย่างมีสติปัญญานะคะ ให้เป็นคนที่คิดได้คิดเป็น เห็นคุณค่า ทุกสรรพสิ่ง บนพื้นฐานของความดีงาม มีจิตใจที่สะอาด เป็นคนสุภาพ มีความซื่อสัตย์ มีวินัยและที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นบุคคลที่มีจิตอาสา ในโอกาสนี้ก็ ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนั้นจงประสบผลสำเร็จ ในชีวิต ของตนเองดังใจปรารถนาทุกประการ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
บรรจุโรงเรียนทุ่งยิ่งวัฒนาครั้งแรกตอนไหน
เออครูมาบรรจุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็มา อยู่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ปีกว่า ก็ฝากนี่แหละเกี่ยวกับเรื่อง ความตั้งใจเรียนสนใจให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานี่แหละ เพราะว่าการศึกษานั้นมันมีความสำคัญ ต่อ ชีวิต มีความสำคัญในการพัฒนาตัวเองพัฒนาประเทศชาติ แล้วก็การศึกษานี่แหละ มัน มีความสำคัญ สามารถยกระดับฐานะของตัวเองได้
ด้วยความรักและห่วงห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงา ม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดี งาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม